คะ สวัสดีค่ะน้องอาร์ม
สวัสดีครับ
รีบไปไหนเนี่ยวันนี้
ไปไปงาน
ไปงานนะครับ
ครับ
น้องอาร์มเอ่อเรียนที่ไหนครับ
เรียนที่ บัญชีจุฬาครับ
บัญชีจุฬา
เออ บี บี เอ ครับ
บี บี เอ
ครับ
ครับก็พี่ไม่ค่อยรู้หรอกระบบการศึกษาตอนนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
อืม
เพราะว่าพี่แจ็คเรียนเป็นมศใช่ไหมคะ
มสวมสว
ไม่ใช่ม นะคะ มศมศหนึ่งมศสอง ก็เดี๋ยวมาดูช่างเจี๊ยบตัดผมให้กับน้องอาร์มนะคะ ช่างเจี๊ยบตัดผมข้างซ้าย อืม แล้วก็ชอบซอยยิกๆเลยนะคะ ค่ะ น้องอาร์มนี่หล่อเนาะน้องอาร์มสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสาม
ร้อยแปดสิบสามอายุละคะ
สิบเก้า
ว้าย ตอนนี้มีโมเดลลิ่งมาติดต่อหรือยังคะ
ไม่มีครับ
เยอะ
เยอะเหรอแล้วไม่เอาเหรอคุณพ่อไม่ให้ทำเหรอครับ
อยากเรียน
พ่อบอกเรียนหนังสือครับ
เรียนหนังสือไม่อยากเป็นดารานะคะ
คุณรู้จักคุณตู่ด้วยเหรอคุณตู่
คุณสาม
อืมคุณตู่
อ๋อเหรอ
พ่อผมทำงานช่องช่องช่องสามพี่เจี๊ยบ
พ่อก็ทำงานอยู่ช่องสามแต่ไม่ให้ลูกไปเป็นดารานะคะ
ผมเลยไม่ได้
ให้ลูกมาเรียนบัญชีนะคะคุณพ่อนี่ก็เปรี้ยวนะคะ
พี่ตู่มาทำที่นี่เหรอ
ปกติแล้วพี่จะชอบหลอกเด็ก แต่คุณพ่อทำอยู่ช่องสามแล้วพี่ไม่กล้าหลอกหลอกไม่ได้ไม่หลอกหลอกไม่ได้เลย
ห้ามหลอกนะห้ามหลอก
หัวสวยนะคะน้องอาร์ม น้องอาร์มเป็นคนหัวสวย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะสวย
อ่าเขาเรียกว่ารูปศีรษะนะคะพี่ชอบใช้ศัพท์ผิดคำว่าหัวค่ะ
รูปศีรษะ
อ่าพี่ชอบพูดบ่อยหัวสวยหัวสวย อันนี้เรียกว่ารูปศีรษะสวย
ค่ะ
อ่ามาเดี๋ยวจะเราจะรีวิวนะคะ
วิธีการเซ็ต
สอนน้องเซ็ตผม
นี่เป็นผมเลิศน้องออฟ
ไวที่สุดค่ะน้องออฟค่ะ
เอาเสยน้องอาร์มเนาะเอา
ค่ะเอาเสย
ไปด้านหลัง
ค่ะ
ที่มา
ทรงเสยไวนะคะเขาเรียกว่าทรงเสยและไวเวอร์
อืม
เร็วค่ะลูกค้ารีบ
งานกี่โมงน้องอาร์ม
ไอ้เรื่องทุ่มหนึ่งอะพี่
ทุ่มหนึ่งไม่ได้
แต่ไม่แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันก็
ไปที่เซนทาร่าเป็นที่ไปที่เซนทาร่าหนึ่งทุ่มขณะนี้เวลาหกโมงครึ่งนะคะ
ถ้าเป็น
อย่าเดินนะคะ
วิ่ง
วิ่งค่ะ อ่าเร็วๆเลยค่ะช่างเจี๊ยบค่ะแกะผ้าให้น้องเลยค่ะแก้ผ้าเลยค่ะ ช่วยกันจับแก้ผ้าเลยค่ะแก้ผ้าแล้วจับ
ใจเย็น
ค่ะ
น้องอาร์มสูงมาก
อุ้ยวันนี้ฉันจะขอบอกว่าเราแต่งตัว คล้ายๆกันนะคะ เราใจตรงกันนะคะค่ะ
เนื้อคู่
เนื้อคู่กันนะคะ แปลกนะคุณพ่อก็ทำงานอยู่ด้านช่องสามแต่ไม่อยากไปเป็นดาราดูซิ
เรื่องมันเอียงเอียงนะ
เอาเอียงนิดนึงครับ นี่ค่ะเวลาเซ็ตผมน้องๆ เพราะว่าเพื่อนๆใน Socialcam จะได้เซ็ตเป็นนะคะ น้องอาร์มได้เล่น Socialcam ไหมครับ ไม่ได้เล่นนะคะ เดี๋ยวพี่เล่นเผื่อ
ก็ทำไมสูงมาก
น้องไม่เอาสูงมาก ครับ อัดสเปรย์เลยครับเจี๊ยบเอาหน้ากากให้น้องเร็วๆช่วยกัน
ขอจะนั่ง
ค่ะ <laughs> พี่อยากจะถอดตรงหน้าพี่มากเลยนะหน้ากากอ่ะ ค่ะ
พระเอกช่องสามชัด
ค่ะ หาลงหาหาหาชื่อเรื่องลงให้ก่อนนะคะ ถ้าน้องอาร์มไปเล่นละครเรื่องอะไรดีเนาะ ให้พี่แจ็คเป็นนางเอกนะคะ
ๆผู้ชายของแจ๊ค
อ่า ไม่ใช่ละ เร็วๆเลยน้องรีบมาก
ไม่ได้สั่ง
ไม่รีบเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปสองรูปนะจ๊ะ ไม่รีบอ่ะ หวังว่าเพื่อนๆใน Socialcam นะคะ คงเซ็ตผมเป็นนะคะ วันนี้รีวิวไปสองท่านละ เมื่อเช้าก็ช่างเต้กับน้องออฟเซ็ตผม อันนี้ช่างเจี๊ยบเซ็ตผมนะคะ โอ้ท้ายทอยสวยมากอ่ะ เป็นคนรูปศีรษะสวยอ่ะ อันนี้ข้างซ้ายนะ ตัดผมด้วยข้างซ้าย บอกนิดนึงว่ารู้สึกยังไงคะ นิดนึงจะปิดละ
ดีครับ
ไม่รู้สึกยังไงคะ ชอบไหม
ชอบครับชอบ
บอกให้เพื่อนๆมาหน่อยสิ
เชิญมาครับที่นี่ดีมากทางช่างเจี๊ยบครับ
โอ้ย ไหนช่างเจี๊ยบค่ะ โอ้ค่ะ
ดีมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ วิ่งนะคะ อย่าเดินนะลูก